TU-RAC Podcast งานวิจัยสู่สังคม จากสำนักงานศูนย์วิจัยและให้คำปรึกษาแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการของ TU-RAC งานวิจัยสู่สังคมนะคะ ดิฉันรองศาสตราจารย์ ดร.วรรณภา ติระสังขะเป็นรองผู้อำนวยการสำนักงานศูนย์วิจัย และให้คำปรึกษาแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ หรือที่เราเรียกกันว่า TU-RAC รายการงานวิจัยสู่สังคมของ TU-RAC นี้นะคะ เป็นรายการที่จะนำงานวิจัยดีๆ ที่น่าสนใจ รวมถึงบุคคลที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัย หรือเป็นผู้ผลิตงานวิจัยดีๆ มาถ่ายทอดให้คุณผู้ฟังได้ฟัง เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคมและสาธารณะต่อไป โดย TU-RAC เป็นสำนักงานที่ประกอบไปด้วยคณาจารย์ และผู้ทรงคุณวุฒิจากคณะวิทยาลัยสถาบันและหน่วยงานต่างๆ ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ซึ่งดำเนินโครงการวิจัยที่มีความหลากหลายมากนะคะ ทั้งทางด้านสังคมศาสตร์ มนุษยศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีเป็นต้น ดังนั้นเพื่อส่งเสริมให้นักวิจัยและบุคคลทั่วไปนะคะ ได้รับเผยแพร่ความรู้จากงานวิจัยที่ได้ทำขึ้น แล้วก็เป็นการส่งเสริมในฐานะบริการทางวิชาการแก่สังคม ทาง TU-RAC จึงทำรายการงานวิจัยสู่สังคมนี้ขึ้นเพื่อพูดคุยแล้วก็เสวนากับนักวิจัยและก็งานวิจัยค่ะ ในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านรองศาสตราจารย์ ดร.อุรุยา วีสกุล จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ค่ะ หัวข้อในวันนี้นะคะ ก็เป็นสไตล์เบาๆหน่อยนะคะ ก็ให้สอดคล้องกับบุคลิกความร่าเริงแจ่มใสของอาจารย์นะคะ หลายท่านถ้าเกิดว่าเคยรู้จักอาจารย์ดีนะคะ จะเป็นอาจารย์ที่มีความร่าเริงสดใสอยู่ตลอดเวลา และรวมถึงหลายท่านอาจจะไม่ทราบว่าท่านอาจารย์เองเนี่ยก็ได้ผลิตงานวิจัยที่มีคุณภาพมามากมายหลากหลาย แล้วก็ต่อเนื่องตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมานะคะ หัวข้อในวันนี้เนี่ยค่ะหวานก็เลยอยากจะชวนอาจารย์คุยในเรื่องเกี่ยวกับการทำงาน การใช้ชีวิต การแบ่งเวลางานวิจัยนะคะ แล้วก็ให้มันได้ดุลในภาวะช่วงโควิดแบบนี้ค่ะ หลายคนก็อาจจะจัดสรรเวลาการทำงานไม่ค่อยได้ดีมากนักนะคะ อย่างพวกเราเองอาจารย์หรือนักวิจัยเนี่ยค่ะ การจะทำงานลงพื้นที่หรือว่าการจัดสรรเวลาในการเรียนการสอนเนี่ยค่ะ ก็จะทำไปได้ด้วยความ มีสะดุดยากลำบากมากนะคะเลยอยากเรียนถามอาจารย์ค่ะในคำถามแรกว่าอาจารย์มีงานวิจัยแล้วก็มีงานสอนเต็มมือเลยอะค่ะ อาจารย์จัดการตัวเองจัดการเวลายังไงเพื่อให้งานวิจัยและงานสอนนะคะ ออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็มีคุณภาพที่ดีอะค่ะอาจารย์
ค่ะ ก็ขอบคุณอาจารย์หวานนะคะ ที่ได้รับคัดเลือก <laughs> ให้มา พูดคุยกันในวันนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ก็ต้องแบ่งเป็นหลายระดับเนาะถ้าเป็นเด็กอาจารย์เด็กๆก็จะยากนิดนึง แต่ต้องค่อยๆก้าวหน้าต่อไป เราเป็นอาจารย์ที่ทำงานมานานแล้ว ก็จะทำให้การจัดสรรเวลาได้ง่ายขึ้น เช่น เรื่องวิชาในการสอนเนี่ย เนื่องจากเราสอนมานาน เรามีความเชี่ยวชาญในการสอนมากพอสมควร เพราะฉะนั้นประเด็นที่เรามาหาเพิ่มเติมในการสอนก็คือเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เราควรจะต้องติดตาม แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นเรื่องของทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ด้วยแล้วเนี่ย เทคโนโลยีนี้เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วมาก เราก็ต้อง in trend ในเรื่องนี้ ในเรื่องของการสอน ส่วนประสบการณ์ใน basic เนี่ยเราเชี่ยวชาญมามากเพียงพอ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหามากนัก แล้วก็เชื่อว่าอาจารย์ที่คล่องในเรื่องของการเรียนเนี่ยก็ในจุดนี้ก็คงไม่เป็นปัญหา ส่วนอีกประการหนึ่งในการสอนในมหาวิทยาลัยเนี่ย finding ใหม่ๆ ที่เราได้จากงานวิจัยเนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกประการหนึ่งที่ทำให้การสอนของเราน่าสนใจ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการแบ่งเวลาจริงๆแล้วเนี่ย มัน สัมพันธ์กันไปหมดเลยนะคะ สิ่งที่เราไปทำในงานวิจัยก็ได้มาใช้ในการสอน สอนไปก็ได้ไปทำงานวิจัยที่เราคิดว่าประเด็นในการสอนตรงนี้เนี่ยยังไม่มีการวิจัยในประเทศไทยที่จะมาพูดคุยกับเด็กๆเลยนะคะ มันก็จะแบ่งไปเองโดยอัตโนมัติ โดยอัตโนมัติว่าตอนนี้เรามีวิชาสอนอย่างนี้ เราต้อง อาจารย์ในมหาวิทยาลัย first priority คือการสอนเนาะไม่ใช่การวิจัย การวิจัยเป็นตัวประกอบที่จะมาเสริมทำให้การสอนดีขึ้น เพราะหน้าที่หลักเราคือผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพงั้นเบสิกที่เราให้เด็กต้องแน่น
ค่ะ
องค์ประกอบก็คือเทคโนโลยีที่มาประกอบ องค์ประกอบก็คือ finding ใหม่ๆ เพราะฉะนั้นเราก็ เบื้องต้นถ้าเวลาจำกัดจริงๆ งานแรกคือเตรียมการสอนที่ดีค่ะในเบสิก แล้วก็เอาเวลาที่เหลือมาเสริมในเรื่องของการวิจัย
ค่ะ
ทั้งในแง่ของการ finding ใหม่ๆ และในแง่ของการออกพื้นที่ เพื่อให้ทราบถึงความเป็นจริงในสภาพปัจจุบัน เมื่อเด็กจบไปแล้วเขาก็ได้ตระหนักว่าจริงๆแล้วปัญหาของประเทศเราเนี่ยคืออะไร มีประเด็นไหนบ้างที่เราควรจะเข้าไปช่วยค่ะ
ค่ะอาจารย์คะพูดอย่างนี้ได้ไหมคะสิ่งที่อาจารย์พูดก็คือว่าการสอนเนี่ยมาอันดับแรกแต่ว่าการสอนเราก็ต้องปรับปรุงอยู่ตลอดเวลาโดยใช้งานวิจัยที่เราสนใจเนี่ยค่ะแล้วก็ผลจากการวิจัยเนี่ย
ค่ะ ใช่เลย ค่ะ ค่ะ
มาอธิบายหรือว่ามาสอนให้นักศึกษาฟังด้วยและรวมถึงการลงพื้นที่เพื่อที่จะให้ได้มี
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรใหม่ๆแล้วก็ให้นักศึกษาเห็นโลกในมุมที่กว้างออกไปด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่เลยค่ะ
ก็คือวิจัยกับสอนเนี่ยมันไปด้วยกันแล้วมันก็ผนวกกันอยู่ดีในที่สุดใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ทราบมาว่าอาจารย์มีงานวิจัยขนาดใหญ่หลายงานมากอาจารย์ได้รับรางวัลงานวิจัย
ค่ะ
จาก TU-RAC ด้วยตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาค่ะอาจารย์จัดการกับงานวิจัยขนาดใหญ่ยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้ก็ทีมงานเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะว่า งานวิจัยขนาดใหญ่นี่เป็นงานที่ออกไปเห็นโลกกว้างจริงๆว่าในปัจจุบันเนี่ยองค์กรต่างๆที่เข้ามาว่าจ้างเราไม่ว่าจะเป็นกรมทางหลวงกรมโยธาธิการและผังเมืองต่างๆนานาเนี่ยนะคะเขาก็จะมีประเด็นปัญหาในเรื่องของพื้นที่ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราต้องมีทีมงานที่เข้มแข็งค่ะ เมื่อนอกจากทีมงานที่เข้มแข็งแล้วเนี่ยเราก็จะต้องลงพื้นที่เพื่อที่จะไปดูว่า ในสภาพความเป็นจริงเนี่ยปัญหาใน field นี้คืออะไรแล้วเราควรจะแก้ปัญหาอย่างไรค่ะที่สำคัญคือทีมงานค่ะ
ค่ะทีนี้ทีมงานก็คือมีหลากหลายใช่ไหมคะก็คือคล้ายๆอย่างหวานมาจากสายสังคมศาสตร์อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทีมก็จะนับเป็นอาจจะเป็นนักศึกษาปริญญาโทบ้างปริญญาเอกบ้างแล้วก็นักศึกษาที่จบไปแล้วแล้วก็ทำวิจัยใช่ไหมคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
อาจจะ
ค่ะ
อันนี้ถามเผื่อไปอีกอะค่ะว่าจริงๆแล้วอาชีพของการเป็น
ค่ะ
ผู้วิจัยเนี่ยก็จริงๆก็มีความสำคัญเหมือนกันนะคะเรามักจะหลงลืมไปว่าการเป็นอาจารย์มันแบบว่าโอเคแล้วแต่จริงๆการทำงานวิจัยเนี่ยถ้าเกิดคนชอบมาเป็นทีมเนี่ยมันก็จะสนุกแล้วก็มีรายได้ได้ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ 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 ค่ะตรงนี้จะสนุกมากเลยค่ะเพราะว่าสิ่งที่เราขาดอีกประการหนึ่งที่เรา ควรจะทำก็คือการบูรณาการอันนี้ถ้ามองถึงภาพกว้างของประเทศเราจะมองเห็นว่ากระทรวงทบวงกรมต่างๆที่แบ่งเนี่ยเขามักจะทำ on mission base ว่าหน้าที่หลักขององค์กรก็คืออะไรเขาก็ทำทำทำไปทีนี้ ในการแบ่งกระทรวงทบวงกรมต่างๆเนี่ย definition ของการทำงานเนี่ยบางอันเนี่ยมันจะซ้ำซ้อนกันคาบเกี่ยวกันแต่ขาดการคุยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในการทำงานตรงนั้นเนี่ยควรจะเป็นในเรื่องของ area base มากกว่า คือหมายความว่าพอมี area base ปั๊บปัญหาต่างๆที่รุมเร้าพื้นที่นั้นเนี่ยมันจะทำให้องค์กรต่างๆมาบูรณาการกันเองโดยอัตโนมัติ ค่ะอันนี้ก็เหมือนกันก็คือในการทำงานวิจัยเนี่ย การบูรณาการระหว่างศาสตร์เนี่ยสำคัญ ไม่ใช่อาจารย์ห้องใครห้องมันเพราะฉะนั้นการทำงานวิจัยในเรื่องการวิจัยประยุกต์ซึ่งไปแก้ปัญหาให้กับแต่ละพื้นที่โดยตรง ก็จะเป็นการบูรณาการของอาจารย์ศาสตร์ต่างๆเข้าไปด้วยกันนะคะว่า องค์ความรู้จากตรงนี้มาเสริมตรงนี้อย่างไรค่ะอันนี้ก็เป็นในระดับของในเชิงวิชาการค่ะก็คือบูรณาการระหว่างอาจารย์ทางสายน้ำอย่างเงี้ยก็ต้องไปบูรณาการกับทางสาย soil mechanic บูรณาการกับทางสายโครงสร้างบูรณาการกับสาย survey ต่างๆนานาแล้วข้ามศาสตร์ด้วยเพราะว่าโปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์เนี่ยนอกจากองค์ประกอบในทางวิศวกรรมแล้วเนี่ยยังมีองค์ประกอบในเรื่องของทางเศรษฐศาสตร์องค์ประกอบในเรื่องของโซเชียลซึ่งทำให้เรา
อืม กฎหมายเออ
ใช่กฎหมายทำให้เรา
อืม
ข้ามคณะ ไปรู้จักกับอาจารย์คณะอื่นแล้วเกิดการบูรณาการแล้วได้ finding บางอย่างซึ่งเป็นคำตอบที่น่าสนใจเพราะต้องการหลายองค์ความรู้เข้ามาบูรณาการค่ะ
ค่ะทีนี้เลยอยากถามต่อค่ะว่าการที่เราจะทราบว่าแต่ละคนทำงานวิชาการด้านไหนเพื่อจะมาบูรณาการนะคะจะมีเทคนิคยังไงบ้างที่จะดึงอาจารย์เหล่านั้นที่มีสาขาที่แตกต่างหลากหลายเนี่ยค่ะเข้ามาทำงานร่วมกันนะคะอาจารย์
ค่ะในทางเทคโนโลยีเนี่ยทางมหาวิทยาลัยเองแล้วก็ในทางที่อาจารย์หวานทำสมัยพี่อุ๋ยทำก็เหมือนกันอาจารย์หวานก็มาต่อยอดได้ดียิ่งขึ้นก็คือการสร้าง Database เนาะอย่างที่ URAC เราเนี่ยก็มี Database ของนักวิจัยต่างๆนานามากมายเราสามารถ access ได้อันนั้นประการหนึ่งส่วนอีกประการหนึ่งเนี่ย ในเรื่องของสมัยพี่อุ๋ยอยู่ที่ URAC พี่อุ๋ยเรียกโครงการนี้ว่า High Touch คือ High Tech มันไม่อย่างเดียวไม่พอเราไม่เคยคุยกับคนนี้เลยอะ
อืม
เราจะ approach เขายังไงเพราะฉะนั้นการจัดในเรื่องของการที่ให้มาเจอกันตัวเป็นๆได้พูดคุยกันเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญแต่ในยุคนี้อาจจะทำได้ยากนะคะในสมัยที่ก่อนที่จะมีโควิดเนี่ยในแต่ละปีเนี่ยประจำปีเนี่ยเราก็จัดให้เชิญชวนคณาจารย์จากคณะต่างๆที่ทำงานวิจัยในด้านต่างๆเนี่ยให้มาออกไปทัศนศึกษาร่วมกันมีการแลกเปลี่ยนอันนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเราพอทัชเนี่ยรู้จักตัวบุคคลแล้วเนี่ยเราเข้าถึงได้ง่ายและการพูดคุยเนี่ยภายใต้บรรยากาศที่ไม่เป็นทางการเนี่ยมันจะพูดอย่างสนุกแล้วก็สิ่งต่างๆก็จะไหลออกมาเองจะทำให้เกิดการรู้จักแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็เข้าถึงกันได้ง่ายอันนี้พี่อุ๋ยใช้เป็นเทคนิคก็คือการเจอพบปะกันในบรรยากาศที่ไม่เป็นวิชาการแล้วก็เป็นอาจารย์ธรรมศาสตร์ด้วยกันถ้ายิ่งวัยใกล้เคียงกันแล้วก็กลายเป็นแก๊งไปเลยนะคะก็สนุกสนานดีค่ะ
อืม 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 ค่ะ อืม อืม ค่ะเพื่อที่จะได้รู้เขารู้เราว่าเขาทำอะไรบ้างเราทำอะไรบ้างนอกจากนี้นะคะอาจารย์ก็อยากจะถามอาจารย์ต่อว่าอาจารย์อยากจะแนะนำอะไรนักวิจัยใหม่ๆบ้างอะคะหรือว่าคนที่ยังคิดว่าเอ๊ะเรายังไม่กล้าพอที่จะไปขอโครงการขนาดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ค่ะ
มันจะมีการเตรียมตัวยังไงบ้างหรือว่าต้องอาศัยประสบการณ์ยังไงบ้างหรือการรวมทีมยังไงบ้างอะค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะอันนี้เนี่ยก็ต้องคงใช้ระบบเหมือนกับวิจัยทั่วไปคือต้องมีพี่เลี้ยงเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็ต้องไปเข้าหาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยทำอย่างมีประสบการณ์เราก็อาจจะเข้าไปร่วมเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆของแต่ละโครงการแล้วเราจะค่อยๆเรียนรู้ว่าโครงการแบบนี้เนี่ยลักษณะการทำงานเป็นอย่างไรค่ะอันนี้ก็เราก็จะค่อยๆเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆก็ย้อนกลับมาที่คำตอบเดิมก็คือเรื่องทีมเป็นเรื่องสำคัญเราก็ต้องเข้าไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนว่าเราสนใจในด้านนี้นะเข้าไปร่วมทีมเข้าไปคุยค่ะว่าเราอยากจะทำซึ่งตรงนี้เนี่ยเมื่อถ้าเราจัดมีการสัมมนาในแต่ละครั้งให้พบปะพูดกันอาจจะไม่ใช่สัมมนาก็ได้นะพบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้เนี่ยจะทำให้อาจารย์เด็กๆรู้จักอาจารย์ผู้ใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะในเบื้องต้นเป็นการรู้จักหน้าตากันก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆ
อืม ค่ะ
approach เข้าไปว่า เนี่ยหนูทำด้านนี้ด้านนั้นนะคะสนใจ อาจารย์เขาก็ยินดีที่จะรับนะคะส่วนใหญ่แล้วในแต่ละโครงการก็อยากจะได้นักวิจัยรุ่นใหม่ๆเข้ามาร่วมทีมสร้างทีมให้เข้มแข็งค่ะ
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากค่ะได้เป็นไอเดียที่ดีมากนะคะและเดี๋ยวก็ทาง TU-RAC ก็จะไปดำเนินการแล้วก็
ค่ะ
จัดทำให้มันเป็นรูปธรรมได้จริงนะคะในยุคให้ขอให้มันโควิดหายไปให้เรียบร้อยก่อนนะคะก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ค่ะอีกเรื่องนึงค่ะอาจารย์อันนี้ก็คือจากการติดตาม
ค่ะ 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 ค่ะ
Facebook อาจารย์นะคะจริงๆเราเป็นเพื่อนกันใน
ค่ะ
Facebook เรามักจะเข้าใจว่านักวิจัยที่มีโครงการขนาดใหญ่มีงานสอนมีภารกิจเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ชีวิตต้องเครียดหรือว่าแบบต้องแบบ
ค่ะ
ซีเรียสแล้วก็ทำงานแบบตลอดเวลาแต่กลับอาจารย์อุ๋ยเนี่ยไม่ใช่อย่างนั้นเลยอะค่ะอาจารย์จัดสรรเวลาในการใช้ชีวิตได้อย่างลงตัวดูจากหน้าตาอาจารย์ก็ยังมีความสดใสแล้วก็เด็กอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณ
ก็เลยอยากหวานก็เลยจริงๆก็ตั้งชื่อในงานที่เราคุยกันวันนี้ว่า work life แล้วก็ balance เห็นว่าอาจารย์จัดการชีวิตได้น่าสนใจมากแล้วก็อาจารย์มีเวลาไปพักผ่อนอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็มีเวลาท่องเที่ยวทำให้อาจารย์แบบกลับมาทำงานได้อย่าง
ค่ะ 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 ค่ะ
เข้มแข็งมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ค่ะ
เล่าประสบการณ์ให้หน่อยค่ะว่าอาจารย์จัดการชีวิตการทำงานกับชีวิตส่วนตัวอย่างไรบ้างอะค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็อาจจะเป็น character ของเราเองเนาะที่ชอบท่องเที่ยวค่ะก็เราก็จัดเวลามีเพื่อนมีกลุ่มจริงๆแล้วในขณะเที่ยวเนี่ยเราก็แอบมีทำงานเหมือนกันนะคะเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีมันทำให้เราทำงานได้ทุกที่นะคะอันนี้ก็คือเมื่อเราเติบโตมันก็ต้องเติบโตขึ้นไประดับหนึ่งนะคะที่จะสามารถทำให้เราแบบมีงานก็เยอะแล้วก็ทำงานได้ด้วยนั่นหมายถึงเรื่องของการบริหารจัดการ พอเราเติบโตขึ้นแล้วเนี่ยเราอยู่ในระดับของผู้บริหารโครงการเนี่ย ไอ้ที่เราจะเข้าไปใน detail เนี่ยก็เริ่มน้อยลง เราก็จะเป็นคนบริหารจัดการเราก็ไม่ได้ลง in depth ในงานนั้นๆจริงๆทำให้เวลาที่เราใช้ในงาน in depth จริงๆนั้นน่ะน้อยกว่าเมื่อก่อน ตอนสมัยเด็กๆก็ยังมีเวลาเที่ยวน้อยกว่านี้ <laughs> อันนี้คือเราโตขึ้นแล้วเนาะค่ะ
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะบริหารจัดการเวลาได้เพราะว่าเราอยู่ในลักษณะของการบริหารจัดการและมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยทำให้เราสามารถทำงานที่ไหนก็ได้ เราก็สามารถจะบริหารจัดการให้งานนั้นราบรื่นได้ค่ะ
ค่ะนิดเดียวคำถามของอันนี้อาจจะส่วนตัวอาจารย์จัดการความเครียดยังไงคะจากการทำงาน
ค่ะ ค่ะก็เราก็อย่าไปคาดหวังเราคิดว่าเราทำให้ดีที่สุด เท่าที่ศักยภาพเรามีเท่าที่ทีมงานเรามีแล้วก็ไปที่ประเด็นตัวปัญหา
ค่ะ
ทำให้ดีที่สุด เราคิดว่าตรงนี้มัน beyond my capability beyond my authority เรามี scope ของงานว่าเราจะต้องทำอะไรให้ achieve เราก็มุ่งไปตรงนั้น แล้วเราก็ทำภายใน ข้อจำกัดต่างๆได้ดีที่สุดแล้ว
ค่ะ
ค่ะ ก็คือ optimize แล้วล่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นแบบหลักการของวิศวกรโดยทั่วไป ก็วิศวกรก็จะสอน optimization
โอ
คือภายใต้ constraint ต่างๆ
้
แล้วเนี่ย เรา optimize แล้วตรงเนี้ยดีที่สุดละ ด้วย objective ตรงนี้นะ มี objective function อย่างนี้ มีตัว constraint สมการที่ 1 2 3 4 5 ภายใต้ constraint เหล่านี้ objective เนี่ย ฉันทำได้ดีที่สุดแล้ว หลังจากนั้นก็ แล้วแต่มันจะเป็นไปยังไง ฉันทำดีที่สุดแล้ว ก็ต้องมีหลายลิ้นชักอะค่ะ แล้วก็ปิดลิ้นชักนั้นว่า ฉันทำดีที่สุดได้เท่านี้ค่ะ ก็จะประมาณนั้นค่ะ
อ๋อ อาจารย์เอาศาสตร์ทางวิศวะมาปรับใช้ในการ ทำงานกับจิตใจดำเนินชีวิตอย่างนี้ได้ด้วยนะคะเอาสุดยอดมากเลยค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะอาจารย์คะถ้าอยากจะฝากอะไรถึงนักวิจัยรุ่นใหม่ๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่กังวลก็คือจากการที่TU-RAC
ค่ะ
เนี่ยค่ะได้ไปคุยกับนักวิจัย
ค่ะ
รุ่นใหม่ๆนะคะ
ค่ะ
หลายๆคณะเนี่ยที่ยังหรือว่าอาจารย์ใหม่ๆเขายังไม่กล้าที่จะทำงานเพราะว่าเขาคิดว่าภาระการสอนเขาเนี่ยมันเยอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็อยากแบบ โฟกัสไปที่การสอนก่อน
ค่ะ
อาจารย์จะแนะนำเขายังไงดีคะที่ว่าอยากให้ลองก้าวออกมาจากจริงๆ comfort zone ของเขาเนี่ยมาลองทำงานวิจัย
ค่ะ ค่ะ
ที่อาจจะแตกต่างจากที่เขาเรียนมาแล้วก็ได้ด้วยเนาะหรือว่าอาจจะแตกต่างแบบข้ามสาขาหรือข้ามศาสตร์แล้วก็ไปบูรณาการกับศาสตร์อื่นยังไงคะอาจารย์มีอะไรจะฝากให้กับน้องๆบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คืออย่างแรกที่น้องๆทำถูกแล้วนะคะก็คือโฟกัสในเรื่องของการสอนอันนี้ก็เน้นย้ำเหมือนเดิมแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็เริ่มจากแบ่งเวลาส่วนหนึ่งน้อยๆวิจัยก็มีอยู่สองลักษณะนะคะวิจัยอย่างที่ TU-RAC ทำก็เป็นในเชิงของการเขาก็ไปแก้ปัญหาจริงๆเปิดโลกทัศน์ให้กว้างแล้วก็ได้บูรณาการกับศาสตร์อื่นอันนี้ก็ต้องพยายามหารุ่นพี่เบื้องต้นก็เป็นรุ่นพี่ในคณะที่จับงานโครงการใหญ่ๆ เนี่ยค่ะเริ่มจากในคณะของตัวเองก่อนแล้วก็ข้ามคณะตรงนี้เนี่ย TU-RAC ก็มีส่วนช่วยได้เยอะเลยนะคะอาจารย์หวานเช่นเมื่อมีโครงการใหญ่ๆเข้ามาเนี่ยเรามี list รายชื่อของนักวิจัยรุ่นใหม่อยู่แล้วเนาะเราก็แนะนำไปว่าเนี่ยในกระบะของเราเนี่ยในตะแกรงของเราเนี่ยมีอาจารย์เท่านี้เท่านี้อยู่ในคณะโน้นคณะนี้เนี่ยอาจารย์สนใจให้ทาง
ค่ะ
TU-RAC ติดต่อไหมคะเราก็อาจจะช่วยประสานได้เพราะฉะนั้นเนี่ยทางตัวอาจารย์เอง TU-RAC เป็นตัวประสานแล้วก็แนะนำให้รู้จักกับอาจารย์ข้ามศาสตร์ก็เป็นวิธีการหนึ่งนะคะแต่เราในการไปทำงานข้างนอกเนี่ยเริ่มจากต้องเป็นผู้ช่วยนักวิจัยก่อนหรือเป็นผู้เชี่ยวชาญ เป็นนักวิจัยเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆเข้าไปช่วยก่อนแต่จะทำให้เราแบบค่อยๆ โตขึ้นเรื่อยๆอันที่หนึ่งอันที่สองงานวิจัย ที่เป็นในเชิงวิชาการจริงๆอันนี้ก็สำคัญอย่างยิ่งสำหรับการเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยตรงนี้มหาวิทยาลัยก็ช่วยได้เยอะนะคะเท่าที่มหาวิทยาลัยได้พยายามพัฒนาเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะเช่นพัฒนาให้มีหน่วยวิจัยความเป็นเลิศทางด้านนู้นด้านนี้ด้านนั้นเนี่ย อันนี้ก็ทำให้เกิดการรวมกลุ่มของอาจารย์โดยมีอาจารย์ที่เก่งผู้หลักผู้ใหญ่ในด้านนั้นเนี่ยเป็นตัวหลักแล้วก็ดึงเอาอาจารย์น้องๆเข้ามาอาจารย์ใหม่ๆพยายามเข้าไปร่วมทีมนี่เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยค่ะพี่ๆผู้ใหญ่ที่เป็นตัวหลักเนี่ยจะเป็นตัวที่นำให้เราไปสู่วงการต่างๆอย่างเช่นที่คณะเนี่ย ทีมที่สำคัญที่สุดคือทีมของอาจารย์พดุงศักดิ์นะคะซึ่งท่านอาจารย์พดุงศักดิ์เนี่ยสร้างนักวิจัยใหม่ๆมากมายแล้วก็ได้รับสิ่งที่ดีๆมากมายค่ะก็ตอนนี้ก็เริ่มมีทีมอื่นๆนะคะที่เกิดขึ้นมา หลายๆทีมแล้วนะคะก็มีงานวิจัยขึ้นมาโดยที่ ให้อาจารย์น้องๆเนี่ยเข้ามาเริ่มช่วยแล้วก็กระจายงานนอกจากนี้เนี่ยในมหาวิทยาในแต่ละคณะเนี่ยมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ได้ช่วยเช่นมีทุนปริญญาเอกทุนปริญญาโท ต่างๆเหล่านี้เมื่อเกิดเป็นทีมแล้วเนี่ย แล้วก็มีทุนด้วยเนี่ยโอ้ยิ่งดีเลยก็ยิ่งเป็นการทำให้อาจารย์เนี่ยทำวิจัยได้สะดวกขึ้น สิ่งที่จะต้องพุชมากไปกว่านี้มหาวิทยาลัยทำได้ดีแล้วนะคะแต่ถ้าจะดียิ่งขึ้นเนี่ยทุนต่างๆเหล่านี้ต้องอัดเยอะกว่านี้อีกค่ะต้องเยอะกว่านี้อีกให้อาจารย์แต่ละคนเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมีทุนได้นักศึกษาปริญญาโทหนึ่งแล้วก็ปริญญาเอกหนึ่ง
ค่ะ อืม
แล้ว เนื่องจากทุนข้างนอกมันมีจำนวนมากนะคะจำนวนเยอะมหาวิทยาลัยต้องเพิ่มจำนวนต่อทุนถึงจะ attractive เด็กที่เก่งๆให้อยู่กับเราให้สร้างงานวิจัยกับเรา
ค่ะ อืม
ให้เยอะขึ้นค่ะ
ค่ะไม่งั้นก็สมองไหลไปด้วยนะคะค่ะค่ะ
ใช่ ใช่ไม่งั้นก็สมองไหลไปที่สถาบันอื่นเราก็ไม่ได้เด็กดีๆทำงานกับเรา
อื่นค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะหวานอาจจะขออนุญาตสรุปจากสิ่งที่ได้ฟังจากอาจารย์นะคะว่าประเด็นที่อาจารย์ให้ความสำคัญอย่างมากคือการที่มีทีมที่ดีทีมที่ดีในที่นี้ไม่ใช่เฉพาะแบบว่าที่เป็นลูกน้องหรือที่มาช่วยทีมเราแต่เป็นพี่เลี้ยงของเราเป็นอาจารย์ผู้ใหญ่ที่ให้ประสบการณ์ดีๆกับเราอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็กลายเป็นทีมเวิร์กร่วมกันทำงานร่วมกันและก็ไม่ใช่เพียงแต่เฉพาะในศาสตร์ของเราอย่างเดียวควรจะต้องบูรณาการข้ามศาสตร์ด้วยการทำความรู้จักการพูดคุยกันการ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
open ตัวเองมากขึ้นเพื่อที่จะให้เรารู้ว่าเขาทำงานอะไรบ้างเราสนใจมากน้อยอย่างไรเนี่ยมันก็เป็นสิ่งสำคัญด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมคะและส่วนเรื่องแบ่งเวลาหรือการจัดการกับความเครียดอาจารย์มีทัศนคติโดยใช้หลักของวิศวกรรมศาสตร์นะคะหวานก็เพิ่งทราบว่าก็คือให้คิดว่าเราทำดีที่สุดแล้วในห้วงเวลานั้นนะเวลานั้น
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วอะไรจะเกิดมันก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติแล้วก็มองโลกในแง่ดีมากที่สุดใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะอาจารย์ น่ารักมากเลยค่ะก็ได้ประโยชน์มากๆเลยเผื่อว่าถ้ามีอาจารย์
ค่ะ
นักวิจัยหรืออาจารย์รุ่นใหม่ๆเนี่ยค่ะอยากจะติดต่ออาจารย์ก็ติดต่ออาจารย์อุ๋ยได้เลยนะคะอาจารย์อุ๋ยยินดีนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ ยินดีอย่างยิ่งค่ะ
ค่ะเพราะอาจารย์อุ๋ยมีประสบการณ์แล้วก็เป็น หวานก็จะเรียกเจ้าแม่โครงการขนาดใหญ่งานวิจัยแบบเยอะมากนะคะแล้วก็งานวิจัยก็ปังๆทั้งนั้นนะคะไว้มีโอกาสเนี่ยอาจจะขอเชิญอาจารย์มาคุยถึงงานวิจัยของอาจารย์ที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอบโจทย์ทางสังคมด้วยแต่ว่า
ค่ะ
วันนี้ก็จะคุยถึงเรื่องการใช้ชีวิตการจัดเวลาแล้วก็ประสบการณ์การรับงานวิจัยขนาดใหญ่ของอาจารย์นะคะในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะรองศาสตราจารย์ดร.อุรุยาวีสกุลอย่างมากนะคะที่กรุณาให้พูดคุยกับพวกเรานะคะได้ทราบถึงภารกิจงานของอาจารย์นะคะแล้วก็วิธีการใช้ชีวิตแบ่งเวลาแล้วก็ข้อคิดดีๆที่อาจารย์ให้กับพวกเรานะคะแล้วก็คำแนะนำด้วยนะคะอาจารย์คำแนะนำของอาจารย์เนี่ยก็เดี๋ยวทาง
ค่ะ ค่ะ
TU-RAC เราแล้วก็ ทางมหาวิทยาลัยก็จะไปปรับปรุงเพื่อให้การทำงาน ของนักวิจัยของคณาจารย์ของเราเนี่ยดียิ่งขึ้นนะคะขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะคะ
ค่ะยินดีอย่างยิ่งค่ะ
สำหรับคุณผู้ฟังที่กำลังฟังรายการนี้อยู่นะคะหากมีข้อเสนอแนะสามารถ inbox เข้ามาคุยกับพวกเราชาว TU-RAC ได้นะคะหลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นทาง LINE Official นะคะลอง search คำว่า TU-RAC นะคะ @TULAC ติดกันนะคะหรือทาง Facebook ก็ได้นะคะหรือจะเป็นทางอีเมลก็ได้นะคะที่ pr.tulac2017@gmail.com นะคะแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับฟังการพูดคุยดีๆแบบนี้นะคะแล้วก็พบกันใหม่ในคราวหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ